สวัสดีค่ะ นี่คือคอนโด Harmony Living คอนโดกลางเมือง ตั้งอยู่ซอยพหลโยธิน 11 เขตพญาไท อยู่ห่างจากปากซอยเพียง 100 เมตรเท่านั้นเองค่ะ นอกจากนั้นคุณยังสามารถเดินทางได้ด้วยรถไฟฟ้า BTS สะพานควาย หรือ BTS อารีตามความสะดวกได้เลยนะคะ เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ซอยนี้ขอบอกเลยว่ายังได้รับรางวัลโครงการสวยในซอยอีกด้วยค่ะ นับว่าเป็นย่านคนมีระดับเลยก็ว่าได้นะคะ จุดเด่นที่สำคัญคือใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าว Big C สะพานควาย โรงพยาบาลเปาโล โรงพยาบาลวิมุตติ สวนจตุจักร และตลาดอตก บอกเลยว่าซอยนี้ยังสามารถขับทะลุไปถึงถนนพระราม 6 ได้เลยนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ซาวน่า รปภ.กล้องวงจรปิด 24 ชั่วโมง ลานพักผ่อน Wi-Fi และประตูคีย์การ์ดค่ะ ห้องนี้ตั้งอยู่บนชั้น 8 ตรงกับหน้าลิฟต์พอดีเลยค่ะ และเป็นห้องที่ไม่ติดกับห้องไหนเลย มีความเป็นส่วนตัวสุดๆเลยค่ะ บนเนื้อที่ 86 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง และ 1 ห้องครัว มีระเบียงในตัวทุกห้องนอนด้วยนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราชมพื้นที่ส่วนกลางด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะเข้ามาชมพื้นที่ด้านในของเราในเนื้อที่ 86 ตารางเมตรกันค่ะโดยพื้นที่ส่วนแรกนะคะที่เราจะพาท่านชมก็คือบริเวณด้านเคาน์เตอร์ครัวของเราค่ะด้านนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะคะอันนี้เราใช้ระบบกรองน้ำค่ะด้านล่างนี้ค่ะ ระบบกรองน้ำนะคะอันนี้อย่างดีนะคะ เจ้าของห้องนี้อย่างดีทุกปีเปลี่ยนทุกปีด้วยค่ะส่วนด้านนี้เป็นเตาไฟฟ้า built-in ค่ะของซีเมนส์นะคะ ใช้ทั้งหมด4เตาค่ะแล้วก็ด้านบนนี้นะคะเราใช้เป็นเครื่องดูดควันนะคะของยี่ห้อเดียวกันด้วยราคานี้ก็ไม่เบานะคะ เริ่มต้นก็หลัก 30,000 นะคะ
Wow.
สำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะคะที่ทำกับข้าวโดยเฉพาะอาหารไทยนี้ค่อนข้างจะมีกลิ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านนี้ค่ะด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นห้องน้ำสำหรับแบบเอาไว้แบบรับแขกหรือว่าเป็นห้องน้ำของเจ้าของที่เอาไว้ใช้ด้านนอกนะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ กล้องตามมาเลยค่ะ อันนี้ประตูห้องน้ำเราใช้เป็นแบบเหมือนไฟเบอร์กลาสนะคะ ซึ่งมันจะไม่แตก เวลาที่แบบบ้านไหนที่มีเด็กหรือว่าผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะไม่อันตรายค่ะ มันสามารถแบบ safety เรื่องความปลอดภัยได้ดีนะคะ ในพื้นที่ของห้องน้ำห้องนี้นะคะ นอกจากจะมีประตูด้านนี้แล้วยังมีประตูอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ตามมาค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูประตูด้านนี้เป็นประตูสู่ห้องนอนค่ะ เรียกว่าห้องนอนเล็กของน้องๆหนูๆเด็กๆ หรือว่าเป็นห้องนอนรับแขกก็ได้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ส่วนด้านนี้นะคะ เป็นตู้ built-in ค่ะ ดูนี่นะคะ เป็นยังไงคะ อันนี้ built-in นะคะ ราคาไม่ต่ำกว่าหลักแสนนะคะ กล้องดูด้านในได้นะคะ มีชั้นแบบว่าเราสามารถบรรจุของได้เยอะมาก สามารถใส่กระเป๋าเดินทาง เนี่ย เสื้อผ้าสูท แล้วก็มีชั้นเล็กๆๆๆๆๆสามารถใส่ได้จุได้เยอะมากในตู้หนึ่งใบ แอร์ยี่ห้อมิตซูบิชินะคะ แอร์เย็นเฉียบมากเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วพื้นที่ด้านนอกนะคะ พื้นที่ด้านนี้บอกเลยว่าแบบ คือบรรยากาศดีมาก วิวดีมากนะคะ ตรงนี้สามารถทำเป็นที่ตากผ้าได้นะคะ แล้วก็ข้างในนี้เราสามารถวาง เครื่องซักผ้าได้ถึง2เครื่องนะคะ เครื่องซักผ้าได้ มี ปลั๊กให้นะคะ คอมเพรสเซอร์แอร์วางอยู่ด้านบนแล้วเรียบร้อย มีที่ตากผ้าแบบ นี่ค่ะ เป็นไงคะ ดีไหมคะ สะดวกนะคะ ประตูเปิดได้2ทิศทางนะคะ คุณลูกค้า เปิดด้านนี้ก็ได้ หรือว่าจะเปิดด้านนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกสบายในการจัดวาง การจัดห้องนะคะ ไปค่ะ ออกจากห้องนอนเล็กนะคะ เราจะพามาดูพื้นที่ส่วนกลางก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราออกจากห้องเล็กเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นต่อไปก็คือพื้นที่ส่วนกลาง คือห้องโถงที่บริเวณดูแบบ กว้างมากค่ะ ดูสิคะ เราสามารถแบบวางโซฟาตัวยาวได้เลยนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นกระจก โอ้โห บอกเลยว่าเจ้าของห้องชื่นชอบมากค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราต้องการแบบพักผ่อนสายตาอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเปิดกระจกตรงนี้ เป็นไงคะ กว้างมาก โดยประมาณคือ 3 เมตรเลยนะคะ สำหรับ พื้นที่ด้านนี้ค่ะ อาจจะใช้พลังนิดนึง มองด้านกว้างค่ะ เป็นไงคะ เวลาที่เราแบบเดินเข้ามาแล้วเห็นแบบวิวอย่างเงี้ยมันหายเหนื่อยนะคะ มันหายเหนื่อยได้เลยนะ แล้วแบบว่าถ้าเกิดเราตั้งโต๊ะกาแฟตรงนี้ก็ได้ แล้วตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็แบบจิบกาแฟ จิบขนมเค้กเบาๆอะไรเงี้ย แล้วก็ชม อ๋อ บรรยากาศ ดีมาก สำหรับด้านนี้นะคะ เราก็ทำเป็น built-in เช่นกันค่ะ ด้านนี้เป็น home theater นะคะ เราใช้วางทีวีได้ถึง 24 นิ้ว 64 นิ้วก็ได้นะคะ ขนาดใหญ่ พื้นที่ใหญ่มากเลย มีรูให้เรียบร้อยค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านล่างนี้สามารถวางเป็นแบบอุปกรณ์ลำโพง หรือว่าอย่างอื่นที่เราต้องการจัดวางได้ ไปค่ะ เราจะพามาดู เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะคะ ว่าห้องนี้คือห้องอะไร ห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom ของเรานะคะ คือเป็นห้องหลักห้องนอนใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวตามมาดูค่ะ ห้องนี้พื้นที่จะกว้างหรือเปล่านะ แทนแทนเป็นไงคะ โอ้โห อยากจะบอกว่าเราสามารถใช้หัวเตียงของเรานี้หมุนได้ถึง 3 ทิศทางนะคะ ด้านนี้ก็ได้ ด้านนี้ได้ ด้านนี้ได้นะคะ แล้วก็ อยากให้คุณนะคะ ดูนี่ค่ะ ตู้ของเรานะคะ ห้องนี้ก็ built-in เช่นกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูไฮไลท์นะคะ ตู้นี้ มา เป็นไงคะ built-in ไฟให้เรียบร้อยค่ะ ลิ้นชัก ใส่ได้ นะคะ หลายๆห้องที่นี่นะคะ จะใช้พื้นที่ส่วนนี้เป็นพื้นที่ครัว outdoor นะคะ เพื่อแบบทำกับข้าวที่ค่อนข้างมีกลิ่นแรง แล้วก็ควันแบบ อาจจะนิดนึงนะคะ ก็สามารถออกแบบให้ช่างออกแบบได้นะคะ ตรงนี้ ด้านนี้2ด้านนะคะ ตู้กระจก ตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นอะไรที่แบบลงตัวมาก คุณไม่ต้องมีตู้เสื้อผ้าอะไรที่แบบ เคลื่อนย้ายได้อีกแล้ว เพราะที่นี่เราทำให้หมดแล้วนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องน้ำของห้อง Master Bedroom ค่ะ เราจะพามาดูด้านนี้ค่ะ นี่เราก็แบบว่าวันไหนที่แบบอากาศครึ้มๆนะคะ ที่แบบอยากจะแบบลงแช่อ่าง ตีฟองสบู่ ฟองนมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบนั่งจิบไวน์เบาๆอะไรอย่างเงี้ยกรุบกริบค่ะ สำหรับโซนด้านนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ rain shower ของเราเนี่ยมีเราใช้เป็น2ระบบนะคะ อันนี้ระบบทำน้ำอุ่นแล้วก็เป็นระบบน้ำเย็นนะคะ ด้านบนด้านล่างใช้ได้อันไหนก็ได้นะคะ แบบห้องน้ำคุณยืนอาบน้ำแบบ โอ้ย happy ค่ะ happy มากเลย กว้างมากนะคะ นี่คือไม่แคบนะ โดยประมาณคือ1เมตร50คูณ2เมตรได้ค่ะ อาบน้ำ2คนก็ได้นะคะ ถ้ามีแฟนนะ
Wow.
ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านนี้ เป็นไงคะ วางเครื่องสำอางโดยเฉพาะคุณผู้หญิงค่ะ เครื่องสำอางนี้เยอะมาก วางได้แบบ คุณดูสิคะ คุณจะวางอะไรบ้าง น้ำหอม เครื่องสำอาง เป็นชั้นวาง คือดีอะ แล้วอันนี้นะคะ ผมนะคะ นี่หมุนได้ทุกทิศทางค่ะ และในห้องน้ำโดยเฉพาะคุณผู้หญิงอยากจะบอกว่าเรื่องของการทำผมนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เราต้องม้วนผมนะ เป่าผมมีนี่ค่ะ ปลั๊กอินในตัวค่ะ ค่ะ คุณลูกค้าคะสำหรับวันนี้นะคะ การรีวิวห้องของเราในวันนี้ รีวิวการขายเองโดยไม่มีนายหน้านะคะ เพราะว่าเจ้าของห้องขายเองค่ะ ราคาที่เราจะขายในวันนี้นะคะ เป็นราคาที่คุณลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ ราคาไม่แพงนะคะ ตั้งอยู่ที่พหลโยธินซอย 11 นะคะ ชื่อคอนโด Harmony Living นะคะ เราเสนอขายในวันนี้ก็เพียงแค่ 6.9 ล้านบาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ หรือว่ามีข้อเสนออะไรดีๆเนี่ย ก็สามารถ inbox นะคะ เข้ามาสอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาทุกๆท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะและส่วนจากส่วนข้างบนนะคะนี่ก็เป็นโถงนะคะ ทางจอดรถนะคะ ทางเข้ามาจากฝั่งขวามือของเรานะคะ เข้ามาแล้วก็จะยาวไปตรงฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นที่จอดรถทั้งหมดเลยนะคะ ในโซนด้านล่างนะคะ ก็คือชั้น 1 แล้วก็ชั้นข้างล่างจะเป็นชั้น B นะคะ ชั้น 1 ก็จะตรงกับล็อบบี้ในฝั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็จะฝั่งลงชั้นใต้ดินนะคะ ก็จะเป็นตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวามือนะคะแล้ว